พระยศพระยิ่งฟ้าเย็นสยาม พระเกียรติพระเกิกงามก่องด้าว พระเดชพระดลคามครองสุขโดยธรรม พระกรุณาปกเกล้า ก่อเกื้อกุลชน เทพดลพรสมภพเจ้าจักรี ภูลเพิ่มพระบารมี มิ่งล้น เรืองรุ่งราวระวีแสงส่องทวยราชไทยท่วมท้น กราบก้มประนมกร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายเกรียงไกรเทียนุกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คณะกรรมการบริหารและเจ้าหน้าที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย